เอาละค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 รายการบันเทิง5หน้า1นะคะ
ครับผม
ไปที่ควันหลงเรื่องราวของวาเลนไทน์กันบ้าง
ความรักดีกว่านะครับ
ยังอยู่ไงเพราะว่า
ยังอยู่
ช่วงก่อนวาเลนไทน์เนี่ยเราจะเล่นก็เล่นไม่ได้เพราะว่าดาราแต่ละคนเขาจะเตรียมของเซอร์ไพรส์เขาก็จะไม่ยอมบอกนักข่าวว่าเขาเตรียมอะไรให้กันแต่พอมันผ่านไปแล้วเนี่ยเราอยากรู้มะ
อืม อืม แน่นอนที่สุด
คู่รักบางคู่เนี่ยเขาเตรียมอะไรให้กันบ้างอย่างคู่ของ
มีอยู่คู่นี่ฮะคู่คนนี้นะครับเขาสวีทหวานแหววกันมากเลยคุณเต๋อกับน้องพีค
โอ้ไปเฝ้าวันนี้กองถ่ายด้วยนะ
นะเขาก็
น่ารักอ่ะ
น่ารักอะคือเราไปอัดรายการนะฮะพี่เต๋อก็มาเฝ้ามารออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขารู้ว่าน้องพีคเรียกคุณเต๋อว่าอะไร
เรียก
เรียกว่าคุณหมู
ทำไมเต๋ออ้วนเหรอ
เมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยเรียกคุณหมูอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักนะคือ
แล้วเต๋อเรียกพีคว่าอะไร
ผมจำไม่ได้เลยจำไม่ได้เลยนะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่จำของพี่เต๋อเขาได้
ฉันว่าน่ารักดีฉันเรียกคุณอย่างนี้มั่งดีกว่า
ว่าอะไรครับ
คุณหมา
เฮ้ย
น่ารักอ่ะ
เอาดิให้มันดูน่ารักดิ
ก็ไม่อยากเหมือนคนอื่นอ่ะ
ต้อง น้องหมาอะไรอย่างงี้ไหม
ไอหมาเงี้ยเหรอ
ไอหมา ไอหมา
เออดูพื้นบ้านเป็นไหมอ๋อเหรอ
พ่อหมายายหมาอะไรอย่างเงี้ยมีป่ะ
มี
คนสุพรรณป่ะ
คนสุพรรณไอหมา
ไอหมา น่ารักดีนะครับ
หมากันทุกคน
หมากันทุกคน <laughs> รวมทั้งเนี้ย
มันเป็นคำเรียก
รวมทั้งปากด้วย
ที่แบบน่ารักน่ารักไงแล้วนักข่าวเขาไปแอบรู้มาว่าคุณพีคให้ของขวัญบางชิ้นคือทำเซอร์ไพรส์คุณเต๋อนี่แหละทำเอาคุณเต๋อเป็นปลื้มเลยเซอร์ไพรส์ชื่อว่าเป็นอะไรอะเต๋อ
เป็นอะไรอ่ะ เสียงเขินใช่ไหมเรา
ทำสมุดภา พร่วมกันอะไรอย่างนี้แล้วก็ให้มอบให้เขาเซอร์ไพรส์ครับ ก็กรีดกราร์ดตามสไตล์ครับกรีดกราร์ดของเขา ตามสไตล์เขา ให้เหมือนกันครับเป็นเหมือนการ์ดที่แบบเขียนความในใจอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
เขาทำเองด้วยหรือเปล่า
ทำเองครับวาดรูประบายสีอะไรเองซึ่งผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่าปกติแล้วเวลาเขาจะเซอร์ไพรส์อะไรมักจะไม่สำเร็จ
พี่กุย กุย
ผมจะรู้ก่อนแต่ครั้งนี้ไม่รู้จริงๆนะครับ ครั้งนี้สำเร็จครับ
ความสัมพันธ์ตอนนี้รู้สึกว่าโอเคมากเลยไหมกับความรัก
โอเคมาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับโอเคมานานเลยแล้วก็ยังโอเคอยู่ครับ
งานว่ะ น่ารักอ่ะ
เขากุ๊กกิ๊กกันมากๆเลยนะอิจฉามากเลย
แต่ดูเป็นผู้ชายฉลาดตลกอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณอ่ะแบบได้อะไรเซอร์ไพรส์ไหมวันวาเลนไทน์อ่ะ
ได้เซอร์ไพรส์เหรอ ไม่มีอ่ะ ไม่มีเซอร์ไพรส์
อุ้ย ต้นหอมยังเซอร์ไพรส์เลย
เซอร์ไพรส์อะไรอ่ะ
วาเลนไทน์ก็คือแบบคาดว่าน่าจะได้ดอกกุหลาบอะไรเงี้ย
ได้ปะ
ไม่ได้
ได้ตอนเช้าไงผมมอบให้คุณเห็นปะผมเตรียมมาจากบ้านเลยนะ
อันนั้นฉันไม่นับแกมาหยิบจากตรงฉากแถวนี้ <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยว่าวาเลนไทน์ปีนี้จริงเงียบเหงามากถึงมากที่สุด แล้วก็แบบนอกจากไม่มีโปรแกรมแล้วตอนเย็นยังต้องไปงานแต่งงานด้วยยืนน้ำตารื้นเลยทีเดียว
เงียบเหงา ไปดูเขารักกันนะฮะแต่ไม่เป็นไรผมว่าจริงๆแล้ววันไหนๆก็เหมือนกันหมดแหละอาจจะให้วันนี้เป็นวันสำคัญนิดนึงแค่นั้นเอง
แต่ว่าได้ข้อคิดอะไรอย่างรู้ปะ ห้ามจัดงานแต่งงานวันวาเลนไทน์
ทำไมอ่ะ
คุณก็ไม่คิดใช่ป่ะคุณคิดว่าเอ้ยงานมันวัด
ไม่คิด มันควรจะเป็นเลิกที่ดีนะเป็นวันแห่งความรัก
เพราะว่าคนมีแฟนจะไปเดทกับแฟนแล้วเขาจะไม่อยู่ after party ในงานแต่งงาน
อ๋อก็อาจจะเหลือกันแค่สองคน
ฉะนั้นคนที่อยู่คือคนโสดหมดเลยฉันนี่อยู่ยันเลิกเลยจ้ะ หันไปเอานั่นเก่งนั่นกวางโอ๊ยตายแล้ว ฉันมาผิดงานแน่ๆเลย
แล้วคุณไม่คิดบ้างเหรอว่างานนี้มันอาจจะแบบ อย่างน้อยมันเอามาจัดรวมกันเลยไงเป็นงานแต่งงานด้วยแล้วเป็นงานแบบว่า
คือมันเป็นวันที่คนออกไปเที่ยวข้างนอกคนโสดก็จะไปหากันข้างนอกด้วย
เออ เออ
หรือคนมีแฟนเนี่ยก็จะไปแบบเดทกับแฟนอ่ะเพราะไม่งั้นผู้หญิงจะงอนวาเลนไทน์ไม่มีเวลาให้กัน
อืมอืม อืมอืมมันก็จริงของคุณ
จะเป็นอย่างนี้ อันนั้นเราฟังคู่หนึ่งไปแล้วใช่ป่ะ
<laughs> ก็จริง
เรามีอีกคู่หนึ่งไปดูฝ่ายหญิงพูดถึงการเซอร์ไพรส์ฝ่ายชายบ้าง
เออ ครับ
บ้าง
บ้างบ้าง เป็นใครอ่ะเป็นใครไปดูก่อนไหม
โดนแฟนหนุ่มเซอร์ไพรส์บ้างดีกว่าว่าคู่นี้เป็นใครไปดู
บอกว่าได้ดอกไม้ช่อโตด้วย
อ๋อได้ตอนเช้าก็พี่เขาส่งมาให้
ที่บอกว่าเห็นดอกไม้นี่คือแบบว่าครั้งแรกนี่คือเซอร์ไพรส์เลยป่ะคะ ประทับใจเลยไหม
เอาตรงๆก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์ค่ะเพราะว่า Messenger เขาโทรคุยกับคนรถเมล์จนเมย์ได้ยิน <laughs> แต่เมย์ก็รู้สึกเอ้ย
ต้องมีอะไรสักอย่าง
มีให้ด้วย ก็ดีใจค่ะ
เป็นปลื้มขนาดไหนคะ
<laughs> ก็โอเคก็ดีใจที่เขาก็ยังอุตส่าห์ส่งมาค่ะ
Messenger ทำพังอ่ะ
แล้วเมย์มีอะไรตอบแทนเขาบ้าง
ไม่มีเลย
อย่างเดียวเลยนะเรา
เดี๋ยวให้ย้อนหลังได้ไหม
เอ้ยให้อะไรอ่ะ มีเตรียมไว้บ้างหรือยัง
ยังเลยค่ะเพิ่งว่างวันนี้เองรู้สึกว่าเป็นไทยแล้วเพราะว่าหนังปิดแล้วละครปิดแล้ว
ดูแล้วความรักครั้งนี้ของเมย์ดูจะไม่ค่อยหวือหวาฮือฮาสักเท่าไหร่ดูเงียบ
ใช่ดูเงียบๆแต่ดูมั่นคงที่สุดแล้วล่ะ
เดี๋ยวอ่านเอส
น่ารักเห็นไหมล่ะ
Messenger ทำพังอ่ะ
Messenger น่าจะไปเขกหัว Messenger นะฮะ
นี่แหละ
แทนที่จะเซอร์ไพรส์เลยไม่เซอร์ไพรส์เลย
โอ้เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์นะ sensitive สำหรับผู้หญิงนะอยากจะได้อะไรที่แบบว่าเซอร์ไพรส์
เอ อ คุณว่าจริงๆแล้วดอกไม้สำคัญไหมในวันแห่งความรัก
ไม่สำคัญแค่มีเวลาให้กันในวันแห่งความรักบ้างหรือไม่ก็ say hello ถ้าเกิดไม่มีเวลาให้กันก็คุยกันนิดนึงเฮ้ยวันนี้ติดงานจริงๆนะแต่ยังนึกถึงกันอ่ะ
อืม ฮะ
เป็นวันที่นึกถึงแต่ถ้าเกิดคุณหายไปเลยหรือไม่พูดเรื่องวาเลนไทน์เลยผู้หญิงก็จะรู้สึกนิดนึง
แล้วถ้าปกติเคยส่งแล้วอยู่ดีไม่ส่งดอกไม้มาเนี่ยจะวีนไหม งอนไหม
งอนต้องมีเหตุมีผลสิ
เหรอ
ก็ผู้ชายเงี้ยชอบไม่เสมอต้นเสมอปลายชอบแบบช่วงแรกใส่เต็มอ่ะชอบใส่เกินร้อยอ่ะจริงๆนะเวลาเราเจอผู้ชายแบบนี้เราจะแบบว่า
ไม่วันนั้น อืม
เฮ้ยค่อยๆได้ปะ
เขาอาจจะเก็บเงินไว้เลี้ยงข้าวป่ะ
ก็ขอให้ได้กินตรงนั้น <laughs> ถ้าไม่ดอกไม้ก็ขอให้ได้กิน
เออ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 เอา
ก็มีคนส่งเข้ามาเยอะแยะอยากเป็นแฟนกับใครบ้างมีจางกึนซอกลีมินโฮนี่เยอะเหมือนกันนะคะดาราเกาหลีอ่ะส่งกันเข้ามา
อืม แฟนคลับตุ้ยก็เยอะนะฮะส่งมาทุกวันเลยฮะอยากเป็นแฟนพี่เบิร์ดธงชัยนั่นเองนะครับ
อยากเป็นแฟน
Loving you too much so much เนี่ยเห็นไหมมาเต็ม คนนี้นี่
ชอบ
ขึ้นคอนเสิร์ตกับเขาปะ
ไม่ได้ขึ้นเพราะอากาศกั้นเลยอย่าว่าขึ้นเลยเข้าก็ไม่ให้เข้าเพราะกลัวเวทีสกปรก
ไม่ขึ้น <laughs> ว่าหรือไงเอามาถึงข่าวนี้ดีกว่าคุณต้องไปเลยเมื่อกี้นะฮะนั่งหน้าตาหล่อๆอยู่ตรงโต๊ะข่าวบก
แต่อันนี้ต้องไปอันนี้ต้องไป เขามีงานละครเวที
คนนี้เขาเป็นนักร้องหนุ่มตลอดกาลเลยนะฮะพี่จิ๊บวสุของเรานั่นเองนะครับตอนนี้เขาจะมี
ค่ะ
ละครเวทีนะครับเรื่องวิวาพระสมุทรในงานนิทรรศการรื่นรมรัตนโกสินทร์นะครับซึ่งคราวนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่พี่จิ๊บคนเดียว
ค่ะ
ยังมีน้องหนิมน้องมิวสิก AF นะฮะซึ่งงานนี้เนี่ย
น้องปิ่มพระขมลโอ้โหเสียงดีมาก
ใช่แล้วนะซึ่งบรรยากาศภายในงานนี้จะอบอวลไปด้วยบรรยากาศแบบไทยที่ย้อนยุคนะครับ
นี่อุ้ยเหมือนโรงหนังสมัยก่อนอะไรเงี้ยฮะ
ใครที่อยากจะรู้หรือหวนรำลึกถึงอดีตก็ชวนไปชมในงานนี้ด้วย
นี่ใครน้องหนิมแล้วก็มิวสิก
เฮ้ยทำไมชุดเหมือน <laughs> ทำไมมิวสิกใส่ชุดเหมือนจุฬาตรีคูณ
เอามันเป็นไทยโบราณไงคุณ
เป็นแขกเอ้ยนี่
เอ้
ดูพี่จิ๊บนะฮะ
ยยังหล่ออยู่เลย
ต้องถามพี่จิ๊บว่า
พี่หนุ่มสันติสุขด้วย
ทำยังไงถึงเด็กตลอดกาลนะครับ
ถ้าเกิดพี่จิ๊บบอกว่าเอาพี่ไปโบท็อกมาทำไง
โอ้ยจะบ้าเหรอ
ไม่มี
มาพูดถึงในเรื่องส่วนของภาพยนตร์ ความสนุกในด้านของการเที่ยวของคนกรุงเทพสมัยก่อน เรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องเล่นว่ามีอะไรบ้างก็คือเที่ยวกันยังไง แล้วดูมหรสพเนี่ยเขาดูอะไรกันครับ
เรียนเชิญนะครับว่ามีเวลาก็มาดูกันภายในสุดสัปดาห์ ช่วงอาทิตย์สุดท้ายนะครับของกุมภาพันธ์ลมเย็นๆสบายๆแล้วก็มาชมมหรสพกลางแจ้งกันที่ลานเจษฎาบดินทร์นะครับขอบพระคุณครับ
หน้าเราเนี่ยเรื่องของเขา
ดูสังเกตนะฮะพี่จิ๊บก็ยังมองจอไปแล้วก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ไปนะครับ
โอ้ยเห็นข่าวตัวเองทำไมดูเด็กตลอดกาล
ว่าใครหล่อๆอยู่ตรงนั้น <laughs> มีแซว
ส่ง SMS ส่ง SMS เชียร์ตัวเองนะ
ส่ง SMS อยู่ตอนนี้นะครับนี่เป็นแฟนคลับตัวยงเลยนะ
จะได้รู้ว่ากรุงเทพสมัยก่อนเนี่ยเขาเที่ยวที่ไหนยังไง
น่าสนใจเหมือนกันนะ
รุ่นคุณพ่อคุณแม่เราอะ
รำลึกอดีตกันดีกว่าเนาะรุ่น
นะคะ
รถรางปะน่าจะมีรถรางปะ
ไม่รู้ดิไม่ทันรุ่นอังสุมาลินเงี้ยเหรอรถราง
น่าจะนะ
นะคะเฮ้ยแต่อังสุมาลินมีรถไฟแล้วที่โกโบริตายคารางรถไฟฉันจำได้
ใช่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  ไปดูกันเยอะๆนะครับก็งานนี้นะครับก็ อาทิตย์หน้านี้แล้วนะฮะถามพี่จิ๊บว่าพี่จิ๊บบอกว่าอาทิตย์หน้านะฮะงานนี้ก็เริ่มซ้อมกันไปบ้างแล้ว
ค่ะ เมื่อกี้ลืมถามพี่จิ๊บว่าเล่นเป็นตัวอะไรยังไง
นะครับ จริงๆแล้วเขา
เนื้อหามันเป็นเรื่องความรักอะไรหรือเปล่า
น่าจะลากเขามาสัมภาษณ์ในรายการ
ลากเขาเลยอะ
นะฮะ
ทรงผมคุณต้นหอมเหมือนนักรบ สมัยก่อนเนาะ
นักรบ โรมันไงคุณ
เขาไว้ทรงนี้เหรอ
ใช่ หรือว่าโมโมฮอกโมโมฮอก
อย่าเข้าใกล้เยอะค่ะเพราะมันมีสิวสาวขึ้นมาเม็ด
พี่ Boy น่ารักมากตลกด้วยจากเด็กพระ เห็นไหม
ส่งเข้ามา SMS 4221121 นะคะมีเยอะเหมือนกัน ชอบนักแสดงดาราเกาหลีเยอะนะมี
ครับ
JYJ 2PM ส่งกันเข้ามาเยอะแยะเลยฉะนั้นช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเราไปลองโหวตกันไหมคะว่าดาราเกาหลีคนไหนที่ฮอตและสาวๆเนี่ยอยากเป็นแฟนด้วย
ดีดีดีครับ
เราไปสุ่มมาส่วนหนึ่งค่ะจะได้รู้ว่าใครฮอตไม่ฮอตยังไงแต่ว่าตอนนี้พักสักครู่กันค่ะ
ครับ